นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด ไลน์ Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่มีไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมวันนี้กลับมา recap นะครับผมมาต่อกันกับ อี พี ที่หกนะครับของเรื่องรักไม่รู้ภาษาโอ้โห อี พี ที่แล้วพี่มาสี่กับห้ารวมๆกันเลยนะครับผมรัวๆแล้ววันนี้ก็มาต่อหกกันเลยนะครับวันเดียวกันต่อสอง สอง สี่ ห้า หกมารวดเดียวนะครับผมทีนี้ อี พี ที่หกเนี่ยเรื่องที่เราที่มันเกิดขึ้นมันต่อจาก อี พี ก่อนเนาะว่าที่ตัวภูมิใจเขาเหมือนกับมาสารภาพนะแล้วก็มาจูบนะว่าเออตัวจูบจูบตัวอย่างว่าเดี๋ยวขอขอพิสูจน์สิว่าตกลงพี่รู้สึกยังไงกับผมกันแน่นะแล้วมันก็จบไปแค่ตรงนั้นถูกไหมฮะเรื่องมันก็ได้เปิดมาที่ อี พี หกนะครับผมต่อกันเลยดีกว่าคือภูมิใจเนี่ยก็คือไม่ยอมมาทำงานนะครับผมรู้สึกว่าโอ้แบบ เออพี่พอใจก็เลยบุกมาที่ร้านแล้วก็มาตามหาตัวของภูมิใจนะครับว่าภูมิใจหายไปไหนเพราะพี่พอใจก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงอ่ะภูมิใจไปอยู่ไหนกันแน่ไม่กลับบ้านมาสองวันแล้วนะฮะก็เลยเป็นแบบว่าเพราะหยางไม่ใช่หรอที่เป็นคนทำเพราะพี่พอใจก็รู้ว่าน่าจะต้นเหตุมาจากหยางเพราะว่าตัวพี่พอใจก็รู้เหมือนกันว่าตัวของภูมิใจน่าจะชอบหยางอยู่ภาพก็เลยตัดกลับไปที่วันนั้นนะครับผมที่ภูมิใจอ่ะมาลองใจตัวหยางถูกไหมครับผมที่ว่าเออจูบไปก่อนพอจูบเสร็จแล้วเนี่ยหยางเองก็ทำเหมือนกับว่าไม่รู้อีโนอีเหน่ไม่สนใจเลยทำตัวเหมือนกับด้านชานะครับผมแบบไม่ไม่จูบกลับไม่อะไรกลับกลับพูดออกไปอีกว่ากูบอกแล้วว่ากูไม่รู้สึกอะไรกับมึงเลยเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มึงทำตอนนี้ต่อให้มึงจูบกูอีกสักกี่รอบอะก็ไม่รู้สึกอะไรอยู่ดีมันก็คือเหมือนเป็นการไล่น้องไปไกลๆนะแต่คือเราคนคนคนดูก็รู้แหละว่าตอนจูบเนี่ยคืออยากพยายามจะฝืนตัวเองอย่างมากเพื่อไม่ให้สนองตัวน้องกลับนะครับผมแต่คนพูดเนี่ยก็คือพังเหมือนกันเพราะว่าพอน้องหายไปแล้วเนี่ยหยางคือแบบแทบทรุดนะครับเพราะว่าตัวเองก็คือเหมือนกับแบบไม่อยากจะพูดไปแบบนั้นเลยแต่ก็ต้องพูดออกไปทั้งที่มันแบบมันทรมานใจตัวเองมากๆแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าทำไมหยางถึงต้องปฏิเสธน้อยแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่าเหตุผลจริงๆแท้จริงคืออะไรกันแน่ พอหยางเนี่ยติดต่อน้องไม่ได้เหมือนกันเนี่ยหยางก็เลยโอ้ยเริ่มกระวีกระวาดแล้วไม่โอเคแล้วก็เลยออกจากร้านนะครับผมตามหาน้องก็ไปตามทุกที่ทุกที่แหละที่เคยไปกับน้องนะครับมีการติดต่อแทมมี่ไปด้วยว่าทีมแทมมี่เนี่ยรู้ไหมแทมมี่ก็บอกไม่รู้นะครับผมทีเนี้ยออกไปหาทุกที่แล้วก็ไม่เจอนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็คือกลับมาถึงห้องเนี่ยก็คือแบบ ไม่เจออ่ะพอไม่เจอจังหวะที่กลับมาถึงห้องอ่ะเราจะเห็นการกำมือของหยางอยู่รู้สึกว่าเออหยางรู้สึกเขาโมโหตัวเองโมโหว่าทำไมถึงแบบทำไมถึงปล่อยให้น้องไปเป็นแบบนั้นทำไมถึงปล่อยน้องไปได้อะไรอย่างเงี้ยอืมตัดมาฝั่งภูมิใจเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็คือว่าที่โดนปฏิเสธเนี่ยก็ออกไปตากฝนนะครับผมฝนมันตกมากๆแบบตกหนักมากแล้วก็ไปพร้อมกับถุงของขวัญด้วยซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าถุงของขวัญในนั้นน่ะคืออะไรอ่ะนะครับผมแต่เหมือนกับว่าตอนแรกตั้งใจจะไปให้แทมมี่อ่ะจนเก็บสุดท้ายเนี่ยคือไอ้ภาพที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นฝันร้ายนะครับแล้วน้องก็ตื่นขึ้นมาในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับผมด้วยสภาพแบบอิดโรยมากๆคือหิวน้ำเพราะไม่ได้กินข้าวกันนอนข้ามวันกันไปเลยอะจนแทมมี่โทรมาพอดีว่าเฮ้ยคนอื่นกำลังตามหาเธอให้วุ่นเลยนะเธอควรจะแบบว่ารีบบอกเลยแล้วว่าเธออยู่ไหนอะไรเงี้ยอืมน้องก็บอกว่า น้องภูมิใจก็บอกว่าแบบเออเพราะว่าวันนั้นผมตากฝนหนักไปหน่อยก็เลยรู้สึกไม่สบายเลยนอนข้ามวันมาเลยแบบไม่รับสายโทรศัพท์เลยส่วนแทมมี่ก็เลยมาเซอร์ไพรส์ ว่า ตัวเองอ่ะเป็นคนช่วยให้ภูมิใจมาอยู่ในคอนโดของตัวเองเองต่างหากอย่างเงี้ยแล้วแทมมี่ก็ไปหาข้าวหาปลามาให้ตัวของตัวของภูมิใจกินด้วยนะฮะซึ่งทั้งสองคนก็ได้คุยกันและภูมิใจเนี่ยก็ถามแทมมี่เรื่องว่าเออเคยเป็นแฟนกันกับพี่หยางใช่ไหมแทมมี่ก็บอกว่าใช่แล้วทำไมตอนนั้นถึงเลิกกันเออเพราะถึงรู้ว่าแทมมี่อ่ะมีคนเข้าหาเยอะเหมือนตามที่หยางพูดไว้นะครับผมส่วนหยางเองก็มัวแต่วุ่นเรื่องกับงานก็เลยไม่มีเวลาให้กันก็เลยสุดท้ายก็เลยเลิกกันเรื่องก็เลยตัดไปวันแห่งความรักที่ต่อเขานัดกับแทมมี่ไว้ว่าจะมีแบบไปไปที่ร้านคาเฟ่เนาะแล้วตัวของภูมิใจเองก็ไปเจอแทมมี่แล้วก็เหมือนกับบอกความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะรู้สึกกับแทมมี่แบบไหน รู้สึกว่าไม่ใช่ความรู้สึกของความรักอีกต่อไปแล้วแต่เป็นความผูกพันอะไรบางอย่างซึ่งไม่ใช่ความรักซึ่งมันก็ชัดเจนมากๆซึ่งก็เลยพูดความชัดเจนพี่แทมมี่ไปพูดแทมมี่ก็รู้สึกว่าอืมโอเคแล้วน้องก็เล่าต่อว่าเออแต่น้องมีคนที่น้องรู้สึกดีด้วยนะแต่วันนั้นน่ะไม่ได้บอกแทมมี่ว่าเป็นใครแทมมี่ก็เลยขอใช้สิทธิ์ในการถามวันนี้ว่าเอ๊ะตกลงคนคนนั้นน่ะคือใครสุดท้ายเนี่ยเลยถามว่าใช่หยางหรือเปล่า อ่ะน้องก็เลยบอกอ้าวพี่แทมมี่รู้ได้ไงอะไรเงี้ยอืม ซึ่งแทมมี่ก็บอกว่าจริงๆอ่ะก็พอรู้อยู่แล้วเพราะว่าแอบสังเกตมาตลอดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่คิดว่าภูมิใจจะชอบหยางนะแต่กลับเห็นว่าหยางอ่ะชอบภูมิใจเอามากๆเลยคือคลั่งรักภูมิใจเลยแบบมองไปทางไหนก็จะเห็นเห็นสายตาเขาคอยมองภูมิใจอยู่ตลอดเวลาซึ่งภูมิใจก็แบบว่าเป็นเหวอแบบใช่หรอไม่ใช่มั้งเพราะเขายังปฏิเสธผมอยู่เลยทำไมเขาต้องมาชอบผมด้วยอะไรแบบเนี้ยถ้าถ้ารู้สึกดีจริงทำไมถึงไล่เรามาอืมก็เลยก่อนที่น้องก็เลยจะนั่งคิดทบทวนสตะก็คือรู้สึกง่วงก่อนพอฤทธิ์ของยาก็เลยหลับไปนะผมสุดท้ายพอแทมมี่รู้ความจริงแทมมี่ก็เลยเลือกที่จะโทรบอกหยางให้มาเจอกับภูมิใจนะฮะหยางก็โทรบอกพอพี่พอใจว่าเจอภูมิใจแล้วนะให้หายเป็นห่วงได้แล้วอืมซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพี่พอใจเนี่ยอยู่ในรถกับแท็กนะครับผมและแท็กก็จะคอยมองคอพี่พอใจตลอดเวลาซึ่งการที่เขาซูมคอเป็นการเป็นการจะบอกว่าสร้อยคู่ที่แท็กซื้อให้เนี่ยพี่พอใจไม่ได้ใส่ พอหยางมาถึงห้องกับภูมิใจเนี่ยหยางก็เลยเช็ดตรงเช็ดตัวให้กับภูมิใจนะครับผมจนภูมิใจตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกใจว่าพี่มาได้ไงแล้วก็แบบไม่ยอมให้เช็ดต่อนะฮะหยางก็เลยดึงน้องมาแล้วก็เช็ดต่อแบบไม่สนใจอะไรนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวหยางเองเลยบอกว่า เออทุกคนน่ะเป็นห่วงเรานะอืมภูมิใจเนี่ยก็เลยแบบว่าบอกว่าเออที่ห่วงเราห่วงจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วห่วงร้านที่ไม่มีคนดูหยางเลยบอกว่าส่วนหยางก็เลยสวนไปเลยว่าแบบเรื่องร้านเอาไว้ก่อนตอนเนี้ยมึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแต่เฉพาะเรื่องมึงก่อนเพราะมึงสำคัญกว่า ทับใจ ตอนนี้พี่เราแบบสามารถลำดับความสำคัญของเรื่องได้แล้ว ซึ่งแบบว่าน้องก็ไม่โอเคก่อนหยางจะไปเนี่ยหยางก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยเธอจะได้สบายใจเดี๋ยวฉันจะทำมาม่า โจ๊กคัพให้กินละกันเออจะได้แบบว่าใจมันร่มๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม ซึ่งระหว่างทำโจ๊กเนี่ยหยางก็นึกถึงตอนที่คุยกับแทมมี่นะฮะว่าตอนไปเอากุญแจห้องเนี่ยแทมมี่อ่ะไม่รู้ว่าหยางคิดอะไรกับตัวของภูมิใจกันแน่อืมแต่แค่อยากทำให้ภูมิใจต้องเสียใจแทมมี่ก็ขอร้องแบบนั้นเหมือนกันซึ่งพอทำโจ๊กมาเสร็จแล้วให้ภูมิใจกินเนี่ยระหว่างรอภูมิใจกินเนี่ยหยางก็เลยถามขึ้นมาว่านี่กูทำให้มึงอึดอัดหรือเปล่าซึ่งภูมิใจก็เหมือนใจดีสู้เสืออะไรทำหน้าเหมือนแบบ ประชดแบบอึดอัดเลยพี่ไม่อึดอัดเลยแบบเออผมไม่ได้คิดอะไรกับพี่อยู่แล้วพี่ก็บอกเองนี่ว่าไม่ได้คิดอะไรกับผมพี่จะห่วงทำไมเออก็คือเป็นการประชดประชันกันนะฮะแบบผมต้องผมต่างหากควรจะเป็นคนที่อึดอัดไม่ใช่พี่อืมทีนี้หยางก็เลยบอกโอเคงั้นฉันขอตัวกลับละกันอยากได้อะไรเนี่ยมีอะไรก็โทรมาหาละกันเอาแค่นี้อืม พอหยางไปเนี่ยพี่พอใจก็เลยแบบกลับมารับการบ้านนะครับผมวันต่อมาภูมิใจก็กลับเข้าร้าน ภูมิใจก็เหมือนแบบเออทำตัวสบายใจไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมกล้าเข้าไปคุยกับคนนู้นคนนี้เข้าไปช่วยกับพี่หยางนู่นนี่ได้หมดเลยนะครับผมเข้าหาพี่หยางได้แบบชิวๆกลายเป็นคนที่เกรงกับเป็นพี่หยาง แทนนะฮะอืมเพราะพี่หยางก็จะงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีมันชิวเปลี่ยนไปแบบผิดปกติ แทมมี่ก็มีมาเยือนที่ร้านด้วยนะครับผมแล้วก็ซื้อโดนัทมาฝากทุกคนด้วยภูมิใจก็แหละว่าเออแบบมีการถือโดนัทไปให้แบบพี่หยางทานไหมมีความลูกอ้อนของน้องภูมิใจอยู่ซึ่งเป็นเราทุกครั้งเราบอกเราแพ้ลูกอ้อนแบบนี้แล้วเป็นเราเราก็กินแต่พอตอนเราดูเรารู้สึกว่าเราก็สมน้ำหน้าหยางเหมือนกันนะเล่นบทร้ายกับน้องดีนักโดนซะบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนตกดึกเนี่ยตอนที่ภูมิใจกลับมาบ้านเนี่ยพี่พอใจก็เลยขอโอกาสเนี่ยเข้ามาคุยกับภูมิใจดูว่าตกลงเนี่ย โอเคไหม เรื่องของหยางอืม ก็คือพี่ชายสังเกตมาแล้วรู้มาตลอดแล้วก็รู้ว่ารู้จักแท็กด้วยไงมันก็ทำให้เขารู้ทุกทุกอย่างนะครับผมตัวภูมิใจเลยบอกว่าเออจริงๆเคลียร์กับเขาแล้ว เขาไม่ได้คิดอะไรผมก็โอเคแต่พี่พอใจอ่ะคือน่ารักมากอ่ะคือแบบคือเป็นซีนที่เรารู้สึกว่าเรามองพี่พอใจผิดมุมไปคือตอนแรกคือแบบว่าเราเปลี่ยนการมองอีกมุมเลยเรารู้สึกว่าจากมุมแบบจู้จี้น้องจะจ้ำจี้จ้ำไชน้องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมันกลายเป็นว่าไม่จริงๆแล้วเขาเป็นคนห่วงน้องจริงๆแล้วเขากลายเป็นคนอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมเวลาห่วงน้องแล้วก็เข้าใจน้องด้วยแล้วก็พอแล้วก็คือแบบเข้าไปกอดน้องอ่ะแล้วรู้ว่าเออสิ่งที่น้องทำอยู่ตอนนี้จริงๆแล้วน้องอ่ะไม่ได้รู้สึกดีเลยรู้สึกไม่ได้รู้สึกไม่โอเคด้วยซ้ำแต่น้องแค่ใจดีสู้เสืออยู่ตัวเองก็เลยเหมือนเข้าไปแล้วก็กอดกับน้องอ่ะนะฮะภูมิใจเลยว่าแบบว่า ภูมิใจ ภูมิใจแล้วว่าของที่อยู่ในถุงวันนั้นน่ะที่เป็นของขวัญน่ะพี่เขาเตรียมเอาไว้ให้พี่หยางเข้าใจว่าจะเอาไปให้แทมแต่พี่หยางเข้าใจว่าจะเอาไปให้แทมมี่อืมที่จริงๆแล้วไม่ใช่แล้วก็มีการใส่การ์ดข้อความลงไปด้วยในนั้นน่ะนะครับผมมันเหมือนกับว่าเป็นกะว่าจะสารภาพว่าที่พี่หยางให้ไปเลือกระหว่างแทมมี่กับพี่อ่ะผมเลือกพี่นะ แต่กลายเป็นว่าตัวของหยางเองกับปฏิเสธเขาก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมาเสร็จแล้วเนี่ยตัวของภูมิใจเองก็บอกว่าพี่พอใจว่าเออตอนแรกคิดว่า ให้อยู่คนเดียวอาจจะดีขึ้นแต่พอได้ไปเจอเขาอีกรอบนึงอ่ะภาพทุกอย่างมันก็กลับมาหมดเลยกลายว่าได้อยู่ใกล้เขานะผมก็พบว่ายังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเลยอืมแล้วก็แบบมีความร้องไห้ก็เข้าใจน้องว่าทำไมอ่ะทั้งที่แบบว่าเขาปฏิเสธเราขนาดนั้นแล้วทำไมเราถึงยังรักเขาอยู่นะครับผมทำไมเรายังรู้สึกดีกับเขาอยู่เรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นจิตวิทยาแบบนึงอะนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาคนเรารู้สึกดีกับใครเราจะเหมือนกับมีภาพจำอะไรบางอย่างอยู่อาจจะเป็นความประทับใจครั้งเดียวหรือความประทับใจซ้ำๆก็ได้แต่มันจะมีภาพจำในหมู่ความสุขอยู่จนเราลืมภาพแบบที่ไม่มีความสุขไปนะพอเราสนใจแค่สิ่งตอนนี้มันมีทำให้รู้สึกว่าเรามีความสุขพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายว่าพอเราอยู่กับความสุขมากๆมันทำให้เรายึดติดกับความสุขตรงนั้นมันมันเลยเหมือนกับภูมิใจรู้สึกติดกับตัวของหยางอะเวลาหยางมาทำดีด้วยหรือมีโมเมนต์ต่างๆด้วยกันด้วยมันเสพติดตรงนั้นไปพอมันเสพติดตรงนั้นไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าพอถึงวันที่เอาพูดในพูดในเคสที่หยางไม่ได้ชอบตัวของเอ่อภูมิใจจริงๆนะและอยากปฏิเสธมาว่าผมไม่ได้ชอบคุณครับผมไม่ต้องการรับความหวังดีจากคุณผมไม่ต้องการอะไรทางทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่ามันเหมือนโดนบอกเลิกอะแต่ความรู้สึกข้างในมันยังท่วมท้นอยู่เลยมันยังรู้สึกดีอยู่เลยมันเลยเป็นอาการเดียวกับแบบภูมิใจตอนนี้แหละเพราะว่ามันกลายเป็นว่า เขาลืมคนตรงหน้าไม่ได้เขาลืมคนคนนี้ไม่ได้ยิ่งกลับมาเจอใหม่ยิ่งเหมือนกระตุ้นใหม่อะไรเงี้ยมันทำให้ ความทรงจำความรักความรู้สึกมันยังคาอยู่ข้างในมันยังไม่ปลดล็อกออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังเป็นอยู่ในแบบนั้นน่ะนะฮะ ก็คือถึงเขาปฏิเสธมาแต่ใจลึกมันก็ยังอาลัยอาวรณ์ยังรักเขาอยู่อยู่ดี พี่พอใจก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคก็เลยพาภูมิใจมาที่ร้านนะครับผมแล้วก็มีการส่งซิกชวนหยางไปกินข้าวหน้าปากซอยนะครับผมแล้วก็มีการเปรียบเทียบหุ้นส่วนหรือเรื่องราวทั้งหมดกับแบบว่าร้านข้าวแกงว่าเออเพื่อจะคุย ว่าปัญหาของหยางจริงๆแล้วเนี่ยว่าหยางมีปัญหาอะไรทำไมถึงแบบบอกไม่ได้ทำไมถึงพูดกับน้องเขาไม่ได้ว่าสุดท้ายเนี่ยพี่พอใจก็บอกว่าหยางมีปัญหาอะไรกับน้องกันแน่เราเป็นหุ้นส่วนกันเราก็ต้องคุยกันสิแต่หยางเลยบอกว่าแล้วถ้าเป็นปัญหาส่วนตัวจะพูดไปได้ยังไงใครจะมาช่วยได้อืมพี่พอใจก็เลยบอกว่า แล้วเคยคุยกันหรือเปล่าเรื่องนี้ว่ามันมีปัญหาส่วนตัวเกิดขึ้น เคยคุยปัญหาไหมก่อนว่าปัญหาที่มันมีอยู่ตอนนี้คืออะไร ว่าคนอื่นเขาไปทำแทนได้ไหมคนอื่นเขาไปช่วยได้ไหมแต่ตัวพี่พอใจเองก็มีการเคลมว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยน้องภูมิใจก็เป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไม่รีบอาจจะหมดก็ได้นะแล้วก็คุยไปว่าถ้าอยากจะให้ภูมิใจถอนหุ้นออกอ่ะเดี๋ยวจะหาคนมาเช่าแทนแล้วก็มาเป็นหุ้นส่วนใหม่แทนซึ่งระหว่างที่อยากมาคุยกับพี่พอใจเนี่ยตัวแท็กก็แอบเห็นนะว่าเอ๊ะตกลงไปสองคนนี้มาคุยกันทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า เออความรักของเขาทั้งคู่ตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะมันจะมีแค่เขาคนเดียวหรือเปล่าหรือตัวแท็กคนเดียวหรือเปล่าที่อินอยู่กับเรื่องนี้เพราะว่าปัญหาคือภูมิใจก็มีเพราะปัญหาของภูมิใจก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแหละและพี่ชายอย่างพอใจต้องคอยปกป้องน้องไปเรื่อยๆแบบนั้นหรือเปล่าตัวตัวเล็กก็เลยแบบเริ่มโมโหแล้วบอกว่าเออในเมื่อความรักของเรามันแบบไม่มีความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องอยู่แล้วหรือมันแบบแล้วน้องตัวแท็กก็เลยพาไปว่าในเมื่อมันไม่จริงใจแบบนี้อยู่แล้วหรือเหมือนพี่ไม่จริงใจผมแต่แรกอยู่แล้วสรุปก็คือว่าจริงๆแล้วแค่อยากให้ใช้ผมเป็นเครื่องมือหรือเปล่า หรือสู้เราจบกันไปวันนี้เลยดีกว่าแล้วสุดท้ายตัวน้องอ่ะก็เลือกที่จะเดินออกมานะครับผมก็เลยคิดว่าเหมือนที่เราคิดไว้แต่แรกเลยว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของตัวของแท็กเนี่ยกับพี่พอใจจะเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาไม่ยอมเปิดเผยกันนะมันรู้กันสองคนไปมันไม่ได้หรอกความสัมพันธ์เนาะพอมันไม่ได้เปิดเผยกับใครเลยมันเลยเป็นเรื่องที่ลำบากและอึดอัดใจ ตกดึกเนี่ยภูมิใจก็เลยมาขอคุยนะครับผมเรื่องของถอนหุ้นกับหยางว่าแบบเออจริงๆแล้วเนี่ยพี่แทมมี่ก่อนเนี่ยเป็นเหตุผลให้เขามาตั้งร้านแต่ตอนนี้พี่แทมมี่ก็คือเคลียร์ทุกอย่างแล้วรู้จักกันแล้วนะครับเพราะนั้นพี่แทมมี่ไม่ได้เป็นเหตุผลของการเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นเขาควรถอนหุ้นออกดีกว่าไหมตัวของภูมิใจก็เลยคิดว่าโอเคเพราะฉะนั้นก็คือขอมาลาพี่แล้วกันแล้วจะไปเก็บของก่อนเอาไว้ค่อยเจอกันโชคดีนะครับอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวอย่างไม่พูดอะไรนะครับผมแต่ความน่ารักของภูมิใจก็คือว่า ย้อนกลับมาหาในหัวของตัวอย่างหมดเลยนะครับว่าภูมิใจน่ารัก moment นั้น moment นี้แบบหลายๆมุมมองนะฮะก็เลยตอนนั้นก็คือตอนที่ดูก็แบบหยางเธอต้องห้ามน้องสิเธอต้องออกไปห้ามน้องอะไรเงี้ยคือหยางก็เลยรีบเลยนะครับผมลงลงไปหาลงไปห้ามภูมิใจแต่ก็ถามว่าแบบว่าเออสับปะรดกระป๋องอะมันจะมีหมดอายุเลยนะครับผมต้องทิ้งไหมแล้วเรื่องของเราล่ะมันจะมีวันที่เราหมดอายุบ้างไหมหยางก็เลยรีบนะครับผมลงไปห้ามภูมิใจนะครับผมแล้วก็มีการแบบว่าความมึนๆแล้วถามว่าเอ๊ะสับปะรดเนี่ย มันยังหมดอายุเนี่ยเวลาถ้ามันหมดอายุไปมันต้องทิ้งไหมเออแล้วเรื่องของเราล่ะ เออถ้ามันหมดอายุเนี่ยมันหมดอายุหรือยังแล้วถ้ามันหมดอายุจะทำเป็นยังไง ความตลกคือก็ถ้าผมถอนหุ้นออกอะก็คือหมดอายุแต่ตอนเนี้ยยังไม่ถอนหุ้นก็ถือว่ายังไม่หมดอายุอย่างเลยจับมือน้องแล้วก็ขอโทษนะครับว่าเออแล้วขอให้ไม่ไปไหนได้ไหมแล้วก็แต่เหตุผลอะไรที่ น้องถามว่าแล้วเหตุผลอะไรทำให้ผมอยู่ต่อ อย่างเลยบอกว่าตอนที่ขอพระตรีมูรติไว้เนี่ยคือขอให้ร้านขายดีแล้วก็ขอให้หุ้นส่วนร้านของเนี่ยอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่พอมึงหายไปอ่ะกูถึงรู้ว่าการมีมึงมันสำคัญแค่ไหน กูยังอยากทำอะไรกับมึงอีกหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอยากจะไปดูแลคนป่วยอยาก take care นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เจ้าน้องเนี่ยก็คือพี่อยากรู้ไหม ว่าพี่หยางพูดเยอะสุดเลยนะตั้งแต่วันตั้งแต่แบบผมรู้จักพี่หยางมาผมเพราะฉะนั้นถ้าพี่พูดเรื่องของพี่อะผมก็ไม่ไปไหนแล้วอะไรเงี้ยอืมอยากเลยรีบสัญญาเลยว่าโอเค พอสัญญาปุ๊บน้องก็เลยถือกระเป๋าโอเคเหมือนบ้าน เอ เอ็ม นะครับถือกระเป๋าเออปุ๊บจะไปเก็บพี่หยางก็เลยมากอดจากข้างหลังว่าแบบว่าเออแบบแล้วสอนภาษาจีนหนึ่งคำว่า เป็นแฟนกันไหม เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมอืม พูดจบก็รู้เลยว่า say yes นะคะอืมไม่มีคำปฏิเสธใดๆแล้วมึงอยากรู้ไหมว่าที่มึงเคยถามอะว่าถ้าเราเจอคนที่ชอบอะเราจะมีอาการแบบไหนนะผมจะชอบทำอะไรอีน้องก็คือเขินแล้วนะครับถ้าเป็นหลบลงหลบหน้าไอคนดูอย่างเราก็เขินแล้วรอลุ้นว่าเอ๊ะตกลงมันคืออะไรนะทำอะไรกันแน่นะน้องก็ถามไปว่าทำอะไรเหรอพี่สรุปพี่หยางก็เลยกระชากน้องเข้ามาให้หน้าให้ให้ให้ปากน้องมาโดนแก้มพี่หยางนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทำอย่างนี้ไงก็คือจูบจ้ะแล้วก็จูบเลื้อยไปเรื่อยโอ้โหไปยาวเลยทีนี้นะครับผมก็คือแบบโอ้โหสุดๆทั่วร้านนะครับผมฉันสงสารใครฉันสงสารเชียร์กับโบกี้มากๆพรุ่งนี้เช้ากลับมาคือต้องเคลียร์ร้านใหม่หมด พรุ่งนี้มาเจอปุ๊บร้านพังจากสมัยต้องปิดร้านหนึ่งวันคือแก love scene ดีมากก็ไม่คิดว่าจะดีได้ขนาดนี้คือแบบโอ้โหแบบไหลไปเรื่อยเลยนะครับนู่นนี่นั่นคือแบบว่าสุดท้ายเนี่ยขนาดเนี้ยตู้กะปิน้ำปลาน้ำใส่ชูยังสั่นนะเอาสิเออมันจะขนาดไหนแล้วความตลกคือน้องแอบเห็นห้องวงจรปิดแล้วบอกว่าอุ้ยพี่หยางมันมีกล้องวงจรปิดอยู่พี่จะมาเอาดอนในร้านค้าแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยพี่หยางบอกไม่เป็นไรทุกอย่างมันหลบได้เอออ่ะนี่ก็ไอดอลฉันอีกคนนึงตอนนี้พี่หยางหน้ามืดแล้วจ้ะคือไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้วก็คือจบแค่ตรงนี้เลยจ้ะจบแค่ตู้น้ำปลาสั่นอืมทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นภาพตัวอย่างของ อี พี หน้า อี พี หน้าเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าหนี้มาทวงเงินว่ะแต่คิดว่ามันตัดหลอกนะแต่คือในภาพเนี่ยเหมือนเจ้าหนี้มาทวงเงินว่าแกต้องคืนฉันหนึ่งล้านหยวนทีนี้ไม่รู้ว่าเจ้าพระเอกของเราไปติดจากที่ไหนมาหรืออะไรกันแน่หรือจริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นตัวพระเอกเราอะนะฮะซึ่งตัวอย่าง อี พี หน้าเนี่ยทุกคนก็เริ่มจะรู้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแล้วว่าเอ๊ะสองคนนี้มันมี something อะไรกันอยู่นะมันเหมือนรักกันมันเหมือนเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าตัวอย่างชอบตัดหลอกตลอดเลยคิดว่าต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ต้องรอดูใน อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วตอนนี้มันเหมือนกับแบบอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วปมของพี่หยางจริงๆคืออะไรกันแน่มันทำไมถึงรู้สึกว่าโหตัวเองต้องอึดอัดกดดันตัวเองแบบขนาดถึงไม่คบน้องในขนาดนี้อืมอ่ะรอติดตามกันแล้วกันครับสัปดาห์หน้าวันนี้ประมาณนี้สำหรับเรารู้สึกวันนี้ อี พี นี้ค่อนข้างโอเคเลยนะรู้สึกว่าเราชอบหลายๆอย่างมากๆแม้มันจะดูแบบ อืมไม่ถึงใจก็จริงหรอกแต่ก็อย่างน้อยก็ทำให้ตู้น้ำปลาสั่นได้ก็ยังโอเคคือเขาให้เซอร์ไพรส์ด้วยความที่แบบ love scene ที่มันดีๆอ่ะส่วนเรารู้สึกว่าโหแบบ เจ๋งมากๆใส่ใจซึ่งจริงๆต้องชมว่าน้องๆเล่นกันเก่งมากนะน้องๆรู้สึกว่าเออดูเป็นธรรมชาติมากดูมัน flow มากๆเลยมันไม่รู้สึกว่าไม่มีอะไรติดขัดเลยอะไรเงี้ยทุกคนแบบเจ๋งมากๆแล้ววางแผนอะไรต่างๆออกมาแบบว่าดีเลยนะครับผมความรู้สึกคือก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว อี พี นี้มันดีนะครับผมเพราะว่าความรู้สึกคือมันได้เห็นแต่ละคนแต่ละมุมมองที่มันแตกต่างกันบางทีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆมันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาได้บางทีแค่ติดเล็กติดเล็กติดน้อยแค่นี้มันก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นความรู้สึกคือเราเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความรู้สึกจริงๆของแต่ละคนมันคืออะไรนะครับผมแต่ภูมิใจว่าเป็นคนที่ซื่อตรงและเป็นคนที่น่ารักมากๆเพราะฉะนั้น ความไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ทุกคนพยายามจะบอกว่าภูมิใจควรเป็นคู่กับใครสักคนหนึ่งต้องยอมรับด้วยว่าการแสดงของน้องๆดีมากนะครับผมดูแล้วหูเชื่อมากมันดูครับทุกอย่างมันดูเข้ากันดูสนุกสนานมากๆอืมส่วนเรื่องเหตุผลตัวละครบางทีมันก็จะมีความกระโดดกระโดดบางทีไม่มีเหตุผลบางเรื่องบางเรื่องเหมือนกันนะแอบแอบมีอยู่นะครับผมก็ต้องลองไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงก็หวังว่าทุกคนจะลองเข้าไปติดตามดูแล้วก็พิสูจน์กันนะครับผมใน True ไอ ดี กับตอน อี พี ที่หกนะครับของรักไม่รู้ภาษา โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย